สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้เนี่ยผมตื่นมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ เมืองหลวงเก่าของเยอรมัน หน้าแห้งมาก <laughs> อยู่เมืองเมืองเมืองหลวงเก่าของเยอรมันนะครับ คือ คือเมืองบอนนะครับผมเนี่ย แวะมาเยอรมันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ หลังจากเสร็จธุระแล้วเนี่ยที่ที่เมืองลุนที่สวีเดนเนี่ยผมก็ มีงานต่อที่นี่นะครับ วันที่สิบหกเนี่ยผมได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยบอนนะฮะให้มา มาพูดนะครับที่นี่นะฮะมามาเลคเชอร์ที่นี่ที่ ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็เราจะมีการจัดเป็นเหมือนกับการสัมมนาโต๊ะกลมนะครับมีผมแล้วก็ร่วมกับอาจารย์เยอรมันแล้วก็อาจารย์จากคนหนึ่งจากออสเตรีย ฮะก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเมืองไทยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะ <laughs> เรื่องเกี่ยวกับคสชเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านประชาธิปไตยนะครับสิทธิมนุษยชนแล้วก็อาจจะมีการพูดถึงปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวัดธรรมกายด้วยนะครับก็จะมี การสัมมนาที่มหาลัยที่นี่นะฮะวันที่สิบหกก็คือวันพฤหัสนะฮะแต่จากช่วงนี้ถึงวันพฤหัสผมก็อาจจะชิลๆพักผ่อนนิดหน่อยนะฮะ นี่ผมมาอยู่ บ้านของ คนหนึ่งคนนะฮะซึ่งเป็นอัครมหาเศรษฐีนะฮะ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้าน นะฮะก็ได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษแต่ anyway นะฮะนอกจากจะมานอกจากจะมาอวดเรื่องเกี่ยวกับความไฮโซแล้วเนี่ย <laughs> เออก็เออ ก็วันนี้มันก็มีข่าวหลายเรื่องนะฮะที่ผมเขียนไปเมื่อเช้านิดนึงคือเรื่องคุณวีระสมความคิดนะฮะแหมคุณเรื่องคุณวีระนี่มันน่าสนใจจริงๆจริงผมตามคุณวีระเนี่ยมานานพอสมควรนะฮะตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับกรณีเขาพระวิหารนะฮะซึ่งตอนนั้นคุณวีระเนี่ยอยู่กับกลุ่ม Thai Patriot Network ก็คือเครือข่ายของคนกลุ่มคนรักชาตินะฮะคือเป็นสลิ่มด้วยซ้ำ นะฮะ เอ่อ เสียงอะไรฮะ ข้างหลังเนี่ยขอเปลี่ยนเรื่องนึงข้างหลังคือแม่น้ำไรน์นะฮะ วิวสวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมาให้ดู <laughs> คือโอเคกับเรื่องคุณคุณวีระนิดหนึ่งก็สมัยนั้นคุณวีระเป็นสลิ่มด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็เออก็เป็นกลุ่มที่ต่อต้านเออกลุ่มกลุ่มคุณยิ่งลักษณ์นะฮะกลุ่มเอ่อ sorry กลุ่มกลุ่มกลุ่มคุณทักษิณนะครับตอนนั้นแล้วก็ใช้กรณีเขาพระวิหารเนี่ยในการที่จะลดความน่าเชื่อถือลดความชอบธรรมของเอ่อรัฐบาลเอ่อ ทั้งตั้งแต่ตั้งแต่ของคุณสมัครนะครับคุณสมชายล่ามไปถึงสมัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ซ้ำในกรณีของเขาพระวิหารแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากไปติดคุกเขมรมานานนะฮะ กับเนื้อกับจากกับเนื้อกับตัวได้ออกจากกะลาไปแล้วนะฮะก็เลยตอนนี้เป็นคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างมากแล้วก็เรื่องตลกคือทำโพลเองแข่งกับรัฐบาลแล้วในสุดก็ถูกจับมันชี้เห็นเลยนะครับว่า ไอ้รัฐบาลทหารมันกระจอกกระจอกอ่ะคือเอ่อมันยังเหมือนกับมันยังอยู่ติดอยู่ในโลกของฟองสบู่อ่ะคืออยู่กับตัวเองนะฮะคิดว่าโพลที่ตัวเองทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะไปบังคับให้คนอื่นคนนี้เขาทำโพลนะฮะเพื่อที่จะอวยตัวเองเนี่ยคิดว่าประชาชนไม่รู้นะฮะแล้วพอ คนอย่างคุณวีระเนี่ยทำโพลเองเพื่อจะแสดงความความจริงอีกด้านหนึ่ง alternative fact นะฮะ ดัดจริตไม่พอใจก็เลยไปจับเขานะฮะอันนั้นคือส่วนหนึ่ง อีกเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการส่ง ผู้แทนไทยนะฮะไปประชุม คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนนะครั้งที่สิบเก้านะฮะที่นครเจนีวาที่องค์การสหประชาชาตินะฮะและที่เห็นผมเห็นหลายคนเริ่มเขียนกันละเริ่มแชร์กันว่าส่งคนไปมหัศจรรย์พันลึกเลยสี่สิบหกคนนะฮะ มี ก็หนึ่งนั้นก็มีผู้แทนจากรัฐเอ่อรัฐเอ่อจากกระทรวงยุติธรรมนะฮะแล้วก็หัวหน้าคณะอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือทูตไทยนะฮะประจำสหประชาชาติที่กรุงเจนีวานะครับคุณเสกวรรณเมธีซึ่งผมก็รู้จักค่อนข้างดีพอสมควร สี่สิบหก คนมันหมายความว่าอย่างไรนะฮะคือเอ่อ อยู่เคยเป็นนักการทูตมาก่อนเนี่ยผมไม่อยากจริงๆตั้งความหวังว่าไว้มากนะฮะกับเรื่องเรื่องในเรื่องการประชุมแบบพวกนี้คืออาจจะมีการพูดถึงกรณีของประเทศไทยเช่นเดียวกันเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งมันก็ยังเป็นอยู่จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของเอ่อที่เกิดขึ้นเอ่อเรื่องเกี่ยวกับมาตราหนึ่งสองที่ยังมีคนที่ยังถูกเป็นเหยื่ออยู่นะฮะเป็นนักโทษการเมืองอยู่กรณีของไผ่ตอนนี้เนี่ยซึ่งก็มีองค์การสหประชาชาติเนี่ยเอ่อเริ่มเข้ามาให้ความสนใจมากขึ้น นะครับกรณีกับสิ่งที่คสชเนี่ยทำกับธรรมกายนะฮะหลายคนอาจจะเห็นว่าไม่มีความชอบธรรมนะฮะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของบรรดาสาวกนะหรือแม้แต่บรรดาของพระที่ไม่เกี่ยวข้องกับกรณีของ เอ่อเอ่อพระธรรมชโยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะเอ่อมันก็มีกรณีอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นเอ่อ เอ่อมันก็คงมีการพูดถึงอย่างที่ผมบอกนะฮะคงอาจจะมีการยกประเด็นพวกนี้ขึ้นแต่คือจะพูดยังไงอ่ะในในในบริบทของเอ่อสถานการณ์ของเอ่อปัญหาสิทธิมนุษยชนในระดับระหว่างประเทศเนี่ยประเทศไทยมันยังไม่ถือว่าเป็นประเทศที่มันเรียกว่า critical ก็คือหมายถึงเอ่อมันมีการละเมิดสิทธิสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะซึ่งผมว่าอันนี้เนี่ยรัฐบาลเอ่อของประยุทธ์เนี่ยระวังตัวพอสมควรเช่นเดียวกันนะฮะที่จะไม่เกิดการล้มตายของประชาชนนะฮะที่มาจากการ ปกครองของเอ่อของระบอบทหารแบบนี้นะฮะคืออาจจะมีคนถูกจับติดคุกบ้างนะฮะอาจจะมีคนเสียชีวิตบ้างที่ไม่ได้มาจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยตรงนะครับเช่นกรณีของคุณลุงที่เอ่อที่ผูกที่ ฆ่าตัวตายนะคะในกรณีของวัดธรรมกายอันนั้นก็ถือว่าไม่ได้เป็นไม่ได้สิ่งที่เกิดผลกระทบเกิดมาจาก ผลกระทบจากระบอบทหารโดยตรงนะแต่ว่าเป็นโดยอ้อมซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างที่บอกนะคือรัฐบาลของประยุทธ์เนี่ย ค่อนข้างระวังตรงจุดนี้ที่จะไม่มีการปะทะนำไปสู่การนองเลือดนะซึ่งรัฐบาลก็ทำได้พอสมควรดีพอสมควรอันนี้ต้องพูดจริงๆคือพยายามที่จะยับยั้งไม่ไปมากกว่านี้ขณะเดียวกันก็ใช้มาตรการอื่นเนี่ยในการที่จะยังละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่นะฮะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยในกรณีของผมผมนะฮะหรือกรณีของผู้ที่ลี้ภัยซึ่งมีมากมากมายในที่เกิดมาจากรัฐประหารครั้งนี้นะฮะกรณีของอาจารย์ต่างๆที่ต้องหลบหนีในต่างประเทศนะครับของคนเสื้อแดงต่างๆที่ต้องหนีออกไปนะฮะ อาจจะมีการพูดถึงกันในในที่นครเจนีวาแต่ <coughs> ไม่มีอะไรมากกว่านั้นผมเชื่อนะฮะ ขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่ารัฐบาลไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูคนส่งคนไปเยอะสี่สิบหกคนรัฐบาลไทยแคร์ขนาดนั้นหรือเปล่าแคร์เรื่องเกี่ยวกับ ภาพลักษณ์เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในกรอบขององค์การสหประชาชาติไหมผมก็คิดว่าไม่นะฮะเพราะถ้าแคร์จริงเนี่ยนะเขาคงไม่ทำสิ่งที่เขาทำอย่างเช่นถึงป่านนี้ควรจะปล่อยตัวไผ่ได้แล้วนะครับ หรือแม้แต่การที่จัดการกับธรรมกายก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะไม่เลยเถิดขนาดนี้ในจุดหนึ่งผมคิดว่ารัฐบาลไทยยังไม่แคร์เท่าไหร่ก็กลับไปสู่เรื่องเดิมคือเขาก็ยังคิดว่า ในเรื่องพอมาถึงเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขายังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดมีการต้อง <coughs> คนเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยกรอบแบบนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงกันจริงแต่คิดว่ามันอาจจะเป็น lip service นะนะฮะพูดโชว์ ว่า องค์การระหว่างประเทศเนี่ยมีความสนใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแต่จะไปถึงที่จะมีการออกมาตรการอะไรก็ตามในการลงโทษประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะหรือเรื่องกับการขอมันมีการกระชับมาตรการคว่ำบาตรโดยเฉพาะจากประเทศตะวันตกเนี่ยผมคิดว่ามันคงไม่ไปขนาดนั้นสี่สิบหกคนที่ไปเนี่ยไม่คิดไม่ใช่คิดว่าจะหอบเอกสารนะครับไปโต้ตอบนะฮะไปแสดงจุดยืนว่าโอ๊ยเราไม่ได้เราไม่ได้ทำเขาคงต้องพูดแบบนั้นแหละว่าสไตล์ของคสช.แล้วก็สไตล์ของกระทรวงการต่างประเทศนะฮะซึ่งมันก็ ใน <laughs> ฐานะที่คนเคยอยู่เนี่ยมันรู้สึก มันน่าผิดหวังอะนะฮะ ที่จะต้องออกไป defend แก้แทนรัฐบาลว่าประเทศฉันเนี่ยมันไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะทำตามกฎ <coughs> กฎของกฎกติกามารยาทขององค์องค์การสหประชาชาติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่ ก็คงมีการเตรียมเอ่อเตรียมไปพูดบ้างแต่สี่สิบหกคนเนี่ยไม่ใช่ขนเอกสารไปนะฮะผมคิดว่าก็คงไปเที่ยวนะฮะแหมใครบ้างไม่อยากอยู่ดีๆนะฮะได้ตั๋วเครื่องบินฟรีได้โรงแรมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะไปเที่ยวเจนีวา และเจนีวาก็เป็นเมืองน่ารักกันนะฮะเอ่อ แล้วก็แค่ไปทำงานนิดหน่อยวันสองวันนะฮะได้เบี้ยเลี้ยงโอ้โหได้โรงแรมด้วย ไปใครใครก็ไปอ่ะ <laughs> นะฮะเลยผมเลยไม่ตื่นเต้นบอกตรงๆไม่ตื่นเต้นทั้งจากของ ยู เอ็น เองที่จะมีการลงโทษอะไรไทยเอ่อเป็นพิเศษไม่ตื่นเต้นจากกรณีของ ที่จะเกิดขึ้นกับรัฐบาลรัฐบาลประหารรัฐบาลของเอ่อที่มาจากรัฐประหาร ว่าจะต้องมีการแก้ไขอะไรอย่างเร่งด่วนเพราะว่าองค์การสหประชาชาติไม่พอใจ กลับมาสู่ความสิ้นหวังเหมือนเดิมนะฮะก็ คอของปากของคอแล้วกันครับเอ่อมันก็วันนี้ที่มันจะมีพูดก็แค่นี้แต่อีกเรื่องนึงที่มันน่าสนใจคือเรื่องธรรมกาย แต่คงไม่อยากพูดมากแล้วนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออทำไมอยู่ดีเนี่ยเขาถึงหยุดยุติการเอ่อไล่ล่าพระธรรมชโยนะฮะ suddenly เดี๋ยวอาจจะต้องไปนั่งวิเคราะห์นิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้ยเหนื่อยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าก่อนนะฮะเอ่อแล้วก็เดี๋ยววันนี้อากาศดีมากนะคืออากาศผมมาจากสวีเดนเนี่ยที่สวีเดนอากาศมันยังแปรปรวนอยู่นะฮะมันมันยังหนาวอยู่บ้างแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่ผมอยู่ที่ลุนเนี่ยหิมะยังตกเลยด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็มันก็ผมว่าพอปลายสัปดาห์ที่แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นเมื่อวานนี้ผมไปอยู่โคเปนเฮเกนเนี่ยอากาศก็ดีมากแล้วก็แดดออกนะฮะแล้วก็ไม่หนาวมากวันนี้ที่บอนเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะฮะท้องฟ้าโปร่งใสอันนั้นเพื่อนบ้านนะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นวันนี้ก็อากาศดีแดดออกเดี๋ยวก็จะออกไป ทำวิจัยในเมืองซะหน่อยโอเคนะครับ อ่าแล้วไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีแค่นี้นะครับ